สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอแผนที่สินทรัพย์ของบ้านโตนปาหนันค่ะ โดยสมาชิกในกลุ่มประกอบด้วย หนึ่ง นางสาวการวีสุวรรณจุนี รหัสนักศึกษา หกหนึ่งสามสามศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์เก้า สอง นายสราวุธเกตแก้ว รหัสนักศึกษา หกหนึ่งสามสามศูนย์ห้าศูนย์สองสาม สาม นายรอมฎอนวุ่นชูแก้ว รหัสนักศึกษา หกหนึ่งสามสามศูนย์ห้าศูนย์ห้าศูนย์ สี่ นางสาวชนัญญาช่วยพิชัย รหัสนักศึกษา หกหนึ่งสามสามศูนย์ห้าศูนย์ห้าสี่ และ ห้า นายนาวินพรหมปาลิต รหัสนักศึกษา หกหนึ่งสามสามศูนย์ห้าศูนย์ห้าเจ็ด บ้านโตนปาหนัน ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ หมู่ที่ ห้า ตำบลทุ่งนุ้ย อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล คำว่าโตน เป็นภาษามลายูท้องถิ่น หมายถึงน้ำตก เนื่องจากในพื้นที่มีน้ำตกที่สวยงาม เมื่อผู้คนในสมัยนั้นมาตั้งถิ่นฐานบ้านเรือน จึงตั้งชื่อหมู่บ้านนี้ว่า บ้านโตน และคำว่าปาหนัน เป็นชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่ง ดอกมีกลิ่นหอม มีอยู่ทั่วไปในบริเวณใกล้น้ำตก บ้านโตนเป็นหมู่บ้านเก่าแก่ ที่ผู้คนมาตั้งถิ่นฐานอยู่มานานแล้ว จากหลักฐานที่พบคือสุสานเก่า ได้สอบถามคนเฒ่าคนแก่อายุประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปี ไม่มีใครทราบว่าสุสานเก่าแห่งนี้ใช้ฝังศพคนรุ่นใด คาดว่าอายุคงจะร่วม สองร้อย ปี โดยลักษณะภูมิประเทศ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นเนินควนหรือเขาลาดจากทางทิศตะวันออกไปทางทิศตะวันตก ประกอบด้วยทิวเขา ควน และป่าไม้ คิดเป็นพื้นที่ประมาณร้อยละแปดสิบของพื้นที่ทั้งหมด ราษฎรส่วนใหญ่ในพื้นที่ประกอบอาชีพด้านการเกษตร โดยมีพื้นที่ทำการเกษตรทั้งสิ้นประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มีพืชเศรษฐกิจที่สำคัญคือ ยางพาราและผลไม้ กล่าวคือมีพื้นที่ทำสวนยางประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ทำสวนผลไม้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ สำหรับอาชีพรองลงมาคือ รับราชการ เจ้าหน้าที่ของรัฐ พนักงานรัฐวิสาหกิจ พนักงานบริษัท ค้าขาย รับจ้างทั่วไป ราษฎรบางส่วนจะประกอบอาชีพมากกว่าหนึ่งอาชีพ คือในครัวเรือนหนึ่งๆ จะมีการประกอบอาชีพทำการเกษตรควบคู่ไปกับอาชีพอื่นเป็นต้น ในด้านการบริหารจัดการชุมชน คณะกรรมการบริหารการจัดการชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถี บ้านโตนปาหนัน มีจำนวน สิบ คนดังนี้ หนึ่ง นายยุทธนามาลินี ประธานคณะกรรมการบริหารการจัดการชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถี สอง นายบีศร ลัสมาน และนายยะโกบ ใจดี รองประธาน สี่ นายซาริส ใจดี เลขานุการ ห้า นายมาหมาด มาลิกัน เหรัญญิก หก นายสามารถ เกตมณี ด้านประชาสัมพันธ์ เจ็ด นายพิสิทธิ์ อาดัม ด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม แปด นายอับดุลอาซีซ มันคาเขต ด้านความปลอดภัย เก้า นายยูโสบ ยูฮันนัน ด้านที่พัก สิบ นางสาวยาวานี ใจตรง ด้านประสานงาน
สวัสดีครับนะครับ และนี่ก็คือแผนที่สินทรัพย์ของชุมชนท่องเที่ยวบ้านโตนปาหนันนะครับ โดยชุมชนท่องเที่ยวบ้านโตนปาหนันเนี่ยนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยแผนที่สินทรัพย์ในเรื่องของบุคคล แล้วก็แผนที่สินทรัพย์ในเรื่องของชมรมกลุ่มแบบไม่เป็นทางการนะครับ แล้วก็สถาบันทางศาสนาและสุดท้ายนะครับ แผนที่สินทรัพย์ของหน่วยงานภาครัฐนะครับ โดยหน่วยงานแผนที่สินทรัพย์ของบุคคลนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนายยุทธนามารินีนะครับ และนายบิศรรัศมาน นายชาเดชใจดี นายมะหมาดมาริกัน นายสามารถเกตมณี นายพิสิทธิ์อาดัม นายอับดุลอาศิษมังคาเขต นายยูสุฟยูฮันนัน และนางสาวยาวานีใจตรงนะครับ แล้วก็กลุ่มแบบไม่เป็นทางการนะครับ โดยทาง โดยทางกลุ่มแบบไม่เป็นทางการเนี่ยจะประกอบไปด้วยกลุ่มที่เป็นเครือข่ายในชุมชนท่องเที่ยวบ้านโตนปาหนันนะก็คือมีกลุ่มของโกปี้บ้านโตนนะครับ แล้วก็กลุ่มสบู่ออร์แกนิก และกลุ่มไม้กวาดดอกหญ้า กลุ่มนวดแผนโบราณ กลุ่มอาหารพื้นถิ่น ข้าวบ้องไผ่ แล้วก็จารุดดึมนะครับ ส่วนในในแผนที่สินทรัพย์สถาบันทางศาสนานะครับ มีมัสยิดโดยประกอบไปด้วยนายสมานตาหมาดนี่ก็คือเป็นอิหม่ามของมัสยิดในชุมชนท่องเที่ยวบ้านโตนปาหนันนะครับ แล้วก็ นายอิบรอฮิมขยันดีนี้มีหน้าที่เป็นคอเต็ปคอเต็ปนี่ก็คือ คนที่อาซานนะครับ พอถึงเวลาเนี่ยเขาก็จะอาซาน เพื่อจะเพื่อที่จะ เพื่อที่จะให้รับรู้ว่าถึงเวลาละหมาดแล้วนะครับ แล้วก็หน่วยงานภาครัฐนะครับ โดยจะประกอบไปด้วย หน่วยงานภาครัฐของอำเภอควนกาหลงนะครับ ซึ่งเป็นอำเภอที่อยู่ในพื้นที่ของชุมชนท่องเที่ยวบ้านโตนปาหนันนะครับ แล้วก็โรงเรียนบ้านทุ่งนวลมิตรภาพที่ สี่สิบเก้า โรงเรียนบ้านบ่อน้ำร้อน โรงเรียนบ้านโตนปาหนัน องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งนุยและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุ่งนุยนะครับ และนี่เดี๋ยวเราก็จะมาดูนะครับว่าแผนที่สินทรัพย์ของบุคคลเนี่ยจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ที่เราเห็นเป็นสีแดงๆก็คือเป็นสัญลักษณ์ของแผนที่สินทรัพย์นะครับ โดยเราใช้สัญลักษณ์สีแดงเนี่ยเป็นตัว เอ สีแดงเนี่ยก็คือแผนที่สินทรัพย์ของบุคคลนะครับ โดยเราจะใส่ข้อมูลพื้นฐานไปอย่างเช่นอ่า อ่าใส่ใส่เป็นรูปภาพนะครับ แล้วก็ ละติจูดลองติจูดของสถานที่นั้นๆนะครับ โดยคนนี้นายอับดุลอาซิดมังคาเขตนะครับอ่านี่ก็คือรูปแผนที่สินทรัพย์ของบ้านเขานะครับ ตัวจะประกอบไปจะประกอบไปด้วยรูปภาพของเขา แล้วก็ละติจูดลองติจูดแล้วก็สถานที่นะครับ แล้วมาดูอีกคนหนึ่งนะครับ นี่เราจะไม่ใส่ทุกคนนะ เพราะว่า มันจะเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะอธิบายคร่าวๆนะครับ และนี่ก็เป็นของนายชาริตใจดีนะครับ ก็จะประกอบด้วยรูปภาพของเขา แล้วก็ละติจูดลองติจูดนะครับ นี่นะครับโฉมหน้าของอ่าพี่ชาริตใจดีนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ อีก ลำดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นแผนที่สินทรัพย์อ่านี่แผนที่สินทรัพย์แบบไม่เป็นทางการนะครับ ก็คือเป็นกลุ่มที่อยู่ใน ชุมชนท่องเที่ยวบ้านโตนปานันนะครับ โดยแผนที่สินทรัพย์ไอ้กลุ่มไม่เป็นทางการเราใช้เป็นสัญลักษณ์สีเขียว <coughs> สัญลักษณ์สีเขียวนะครับ ก็คือนี่ดูเดี๋ยวเราจะใส่เป็นข้อมูลว่ามีข้อมูลอะไรบ้างเนาะ โดยจะประกอบไปด้วย อ่า ชื่อนะครับ ชื่อของกลุ่มโดยมีเป็นอ่าอันนี้คือกลุ่มสบู่ออร์แกนิกนะครับ เราจะรู้ว่าแผนที่สินทรัพย์ของที่นี่เนี่ยตั้งอยู่ในพื้นที่เท่าไหร่ ละติจูดลองลองติจูดอยู่ที่ลำดับที่เท่าไหร่นะครับ เราก็จะใส่รูปภาพไปเนี่ยคือรูปรูปหน้าของผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม กลุ่มโกปี้บ้านโตนนะครับ เป็นกลุ่มสบู่ออร์แกนิกที่ผลิตจากกาแฟ ซึ่งเป็นกาแฟที่เหลือจาก กลุ่มของกาแฟบ้านโตนนะครับ ซึ่งนำมาแปรรูปได้เป็นสบู่เป็นสครับได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ อ่านี่นะครับคือโกปี้สินค้าของชุมชนท่องเที่ยวบ้านโตนปานันนะครับ เราจะรู้ว่าสินค้าเนี่ยและจุดลองจุดของเขาเนี่ยอยู่ในพื้นที่ไหน ถ้าเกิดเราจะไปเนี่ยเราก็สามารถกดได้เลย แล้วก็จะมี Google Map นำทางเราไปนะครับ นี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ใน แผนที่สินทรัพย์ของหน่วยงานภาครัฐนะครับ ในในที่นี้ก็จะประกอบไปด้วยโรงเรียน แล้วก็สถานที่ราชการที่ตั้งอยู่ในตำบลทุ่งนุ้ยอำเภอควนกาหลงนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ในส่วนนี้ก็คือเป็นโรงเรียนบ้านตวนปานันนะครับ แผนที่สินทรัพย์ของเขาก็จะมีเป็นลองติจูดละติจูดแล้วก็เป็นรูปภาพของโรงเรียนนะครับ นี่ชมหน้าโรงเรียนคือใครต้องการไปเนี่ยก็สามารถคลิกได้เลย แล้วก็จะมี Google Map นำทางเราไปนะครับ โดยเราจะใช้สัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายสีฟ้านะครับ เดี๋ยวจะดูอีกว่า มีพื้นที่ตรงไหนบ้าง เพราะว่านี่ในส่วนของ โรงเรียนบ้านบ่อน้ำร้อนนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นแผนที่สินทรัพย์ของโรงเรียนบ้านบ่อน้ำร้อนเนาะแล้วก็จะมีเป็นพื้นที่ละติจูดลองติจูดนะครับ อีกอย่างหนึ่งสุดท้ายนะครับก็จะเป็น แผนที่สินทรัพย์ของ แผนที่สินทรัพย์ของลำดับต่อไปก็คือ อ่าเป็น สถาน ประกอบศาสนกิจทางศาสนาของชุมชนท่องเที่ยวบ้านโตนปาหนันเนาะ ตัวนี้จะประกอบไปด้วยมัสยิดนะครับแล้วก็ แล้วก็เป็นบ้านของผู้นำศาสนาเนาะอันนี้จะเป็นของนายอิบรอฮีมขยันดีนะครับเป็นคอเต็ปอยู่ที่ ตำบลทุ่งนุยของชุมชนท่องเที่ยวบ้านตวนปาหนันเนาะคือถ้าใครต้องการติดต่อหรือว่าต้องการดูว่าแผนที่สินทรัพย์ของเขาเนี่ยอยู่ที่ไหน ก็สามารถ ค้นหาได้ตามละติจูดลองติจูดนี้ได้เลยก็จะนำทางไปยังบ้านท่านเนาะ นี่ครับพอจะซูมเข้าไปเนี่ย พอจะซูมครับพอเราซูมเข้าไปก็จะรู้นะครับว่าบ้านของเขาอยู่ตรงไหนแล้วก็ละติจูดลองติจูดอยู่ที่ตรงไหนเนาะนะครับแล้วก็อันนี้คือ อ่า เบื้องต้นนะครับของแผนที่สินทรัพย์ของชุมชนบ้านโตนปาหนันเนาะ นะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดจะมีอะไรเนี่ยเพิ่มเข้าไปแต่นี่เป็นเพียงเบื้องต้นที่เราจะนำมาเสนอให้กับอาจารย์ดูนะครับวันนี้นะครับกลุ่มของพวกผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ